โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้น่าจะ9โมงแล้วนะครับ น่าจะ9โมงเช้าแล้ว ปิดจ็อบครับ เสร็จแล้ว ก็คือ นี่ครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนให้มันสำปะหลังนะครับ เป็นมันสำปะหลังอายุเกือบ รวมๆ2เดือนได้แล้วมั้ง จริงๆเขาให้ฉีด45วันนี้มันซัดไป เดือนกว่าครับ เกือบ2เดือนเลย มีทั้งงามและไม่งามครับ <laughs> เนี่ย ปลูกก่อนปลูกหลังด้วยนะครับ ก็พื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังนั้นน่าจะประมาณ1 2ไม่ต่ำกว่า6ไร่มั้งไม่ต่ำกว่า6ไร่นะ5ไร่อะตีกลมๆ5ไร่นะครับ ก็ใช้เวลาฉีดตั้งแต่7โมงเช้าครับ2ชั่วโมงครับ ใช้เวลาไป2ชั่วโมง ปิดจ็อบสำหรับเช้านี้นะครับ สวัสดียามเช้าครับทักทายยามเช้า เดี๋ยวพาชมบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับทักทายสั้นๆแล้วกัน บอกจะสั้นไม่รู้จะสั้นได้ไหม <laughs> อันนี้แปลงหญ้านะครับอันนี้แปลงหญ้าหญ้าหวานสารคามนะครับ ก็เป็น DNA น่าจะใกล้เคียงกันกับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับแต่ ถูกพัฒนาโดยกรมวิชาการเกษตรจังหวัดมหาสารคามนะครับอันนี้ผมไปซื้อพันธุ์มาจากสารคามเลยนะครับ ใจรักครับ <laughs> ใจรักครับพันธุ์ไทย หญ้าหวานพันธุ์ไทยนะครับ เป๊ะนะครับกับอิสราเอลนะครับถ้าจะไม่แตกต่างกันเลย นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับ ดีไหม อันนี้ก็เลี้ยงปลาในกระชังไว้นะครับ เลี้ยงปลาในกระชังไว้ สงกรานต์จะจับได้ไม่รู้จะได้กินไหมทั้งกาทั้งนกกระยางนะครับ มาหลอยกินปลา แต่ด้านนอกกระชังก็คือปลาดุกครับปลาดุกล้วนๆเลย ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยอายุประมาณ ร่วมๆ2ปีอะครับ <laughs> ปีกว่าตัวใหญ่มากครับ ใหญ่ใหญ่เท่าแขนบางตัวใหญ่กว่าแขน ถ้าปลาในกระชังหลุดไปนี่เรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็น ปลาดุกกับปลาช่อนนานะครับอันนี้จะเป็นปลารวมนะหลายๆปลาอันนู้นจะเป็น ทับทิมกับปลานิลนะครับ ปลาทับทิมกับปลานิลกระชังนู้นนะอันนี้เป็นปลารวมหลายๆอย่างเป็นปลาหมอชุมพร ปลาหมอชุมพรปลาโอ้หลายอย่างฮะ เยอะเลยปลากระดีปลาอะไรเยอะแยะ นู่นฮะ ฟาร์มไก่ผมอยู่นู่น ยืนหน้าสลอนกันเลย <laughs> ยืนหน้าสลอน เห็นคนมานี่เดินมาเลาะประตูเลย โซลาร์เซลล์อยู่ทางนู้นครับโซลาร์เซลล์นู้นเห็นไหมกลางจอเห็นไหมครับ โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้สักหน่อยเปิดทิ้งไว้เนี่ยแล้วกลับไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาดูน้ำนะครับ วันนี้คงไม่ได้ไปขายน้ำอ้อยครับมาดูสวนอ้อยต่อ นี่ครับที่ผมบอกว่าเดินสายกันนะครับนี่เดินสายไฟเห็นไหม ใส่ขึ้นต้นไม้ครับ วันแรกนายช่างใหญ่มา วันที่สองวันที่สามพวกผมแก้งานกันเอง <laughs> ก็คือใส่ลงไปอีกท่อหนึ่งนะฮะ ใส่เพิ่มลงไปอีกเส้นหนึ่งนี่นะสอง นี่นะครับเนี่ย2 นิ้วเนี่ยฮะ น้ำมันออกไม่ต่อเนื่องก็เลย เอาลงไปอีกเส้นหนึ่งเพราะนั้นน่าจะเป็น9เส้น นะครับ น้ำออกแรงมากครับออกท่อ2 นิ้วมันออกแรงจน ไอ้แตกนะข้องอตรงนี้แตกเลยนะครับ ข้องอตรงนี้มันรับไม่ไหวแตก ก็เลยไปซื้อข้องอตัวใหม่มา ไม่รู้จะแตกอีกหรือเปล่านะครับ ท่อออก2 นิ้วออกแรงก็ไปนู่นก็คือเดี๋ยวพ่อตาก็จะสูบใส่แปลงหญ้านะครับ ส่วนมาด้านนี้นะส่วนฟืบมาจากนู่น อันนี้ก็นู่นไปนู่นครับไปใช้งานในเถียงห้องน้ำบ้าง ใส่อ่างไว้ใช้งานใส่โอ่งใส่อะไรอย่างงี้บ้างไปรดผักรดอะไรนะครับ โซลาร์เซลล์ไปดูโซลาร์เซลล์ สักหน่อยนะครับ แกเปิดวาล์วไว้ยัง อ๋อเปิดวาล์วไว้แล้ว ฝั่งนู้นปิดโอเค เดี๋ยวงั้นผมเปิดน้ำ ไปที่แปลงอ้อยเลย เนี่ยก็คือมันมาเนี่ยนะครับเนี่ย แต่เดินสายลดขนาดนะลดมาเป็น1 นิ้วนะครับ เพื่อ ความประหยัด เรื่องของท่อนะ ก็น้ำก็จะได้แรงขึ้นด้วยนะ1 นิ้วโอ้โหเหลือเฟือแล้วครับ1 นิ้ว นี่ก็เอามาใช้งาน ไปลดหนุนลดนี่นะครับ โซลาร์เซลล์ <coughs> นี่ส่วนน้ำที่จะไปแปลงอ้อยผมนะคือไปทางนี้อันนี้ก็แตกอีก มันแรงดันมันสูงนะมัน แตก ต้องใช้ อันนี้มารัดพ่อตามารัดไป นี่ฮะไปนี่ ไปแปลงอ้อยครับปื๊ดไปนู่น ระยะทางนะครับระยะทาง จนสุดปลายสายนะ ไม่ต่ำกว่า300 เมตร300 เมตรนะครับน้ำยังพุ่งเลยในตอนที่แดดแรงนะครับในตอนที่แดดแรงแต่ตอนเช้านี่ก็ประมาณนึง แต่ว่าตอนที่แดดแรงแบบบ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำก็ดีฮะมันส่งโดยที่เราไม่ต้องใช้แทงเลยคือมันส่งได้ไกลนะฮะ ผมว่า500 เมตร500 เมตรก็ไปได้ผมว่านะครึ่งกิโลไปได้เลย เดี๋ยวผมจะมีโครงการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวไว้ขายสงกรานต์อีก ก็เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้เลยแล้วกัน เป็น3แผงนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ นะครับ ถ่ายดูสเปคนะครับนี่ สเปคของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อันนี้ตัว control นะฮะ control ปั๊มนะครับ ก็ นี่ใช้เป็น ไม่ใช่เบรกเกอร์นะครับเป็นหลังเต่านะครับ ถ้าใช้เบรกเกอร์ ถามว่าทุกคนที่ <laughs> ใครที่ใช้เบรกเกอร์จะรู้ดีว่าเวลาผ่านไปสัก1 ปีปีกว่าเนี่ยเบรกเกอร์จะเป็นไง พังครับพังเพราะอะไรมันกรอบ เบรกเกอร์ฮะมันดีฮะ มันดีอยู่มันดูดีมีมาตรฐานแต่มันกรอบ โดนแดดไปเนี่ยพังต้องเปลี่ยนใหม่ ใช้อยู่นี้ บ้านบางหลังนะสร้างตั้งแต่สร้างนะ30 20 30 ปี ตัวนี้ยังอยู่เลยก็คือไม่เก่าไปไหน แต่ถ้าเป็นเบรกเกอร์โอ้โหถ้ามาใช้อยู่กลางทุ่งกลางแดดอะไรแบบนี้แป๊บเดียวกรอบครับ เดี๋ยวผม on เนี่ย on แล้ว เดี๋ยวจะ อันนี้มันดูโวลต์นะครับโวลต์แอมป์แล้วก็วัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปที่ รอบการหมุนของปั๊มนะครับ ขึ้นที่ RPM โอเค 2,500 2,500 กว่าๆนี่คือแดดยังไม่แรง มันต้อง 2,000 ต่ำๆหน่อย แต่ถ้าต่ำกว่า 1,000 ไปเนี่ยคือ ถ้าขึ้นหลักร้อยนะเลขหลัก3ตัว3ตัวเนี่ยครับ ถ้าขึ้นหลัก3ตัวคือปั๊มมันหมุนช้าเนื่องจาก ทางออกอย่างเช่นไปอุดท่อไว้ปิดวาล์วทุกวาล์วอย่างเงี้ยมันก็จะมีแรงต้านมันจะหมุน รอบต่ำหน่อยแต่ถ้าขึ้นสัก 2,000 กว่าเนี่ยกำลังสวยนะครับ กำลังสวยเลย แต่ถ้าว่าขึ้นเกิน 2,000 ก็คือเป็น 3,000 แบบเนี้ยนะถ้าขึ้นไป 3,000 นะครับ ถ้าขึ้นไป 3,000 เนี่ยมันจะ หมายความว่าอะไรไม่มีน้ำ <laughs> คือมันหมุนฟรีนะครับคือไม่มีน้ำนะครับน้ำออกไม่ทัน แต่ถ้าขึ้นสัก 2,500 เนี่ยกำลังสวย ก็แสดงว่าแดดโอเค แต่ถ้าจะให้โอเคนะฮะต้องมาทำความสะอาด <laughs> ฝุ่นมันเริ่มจับนะ ลงไม่เต็มเดี๋ยวต้องใช้ผ้าเช็ดนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวสเปคแบบว่า ทีละอย่างที่อย่างให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนจะได้ไป เปรียบเทียบราคาแล้วก็ ไม่ใช่เปรียบเทียบราคาผมจะไม่บอกราคาหรอกผมจะบอกแค่ราคากลางๆ เพราะว่า เราทำมีมาตรฐานนะเราทำเนี่ยฮะ เราไม่ได้ทำแบบ เล่นๆนะ แบบมาตรฐานเลยนะครับ เก็บงานเนี้ยบนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางผมใช้3แผงนะครับ ไฟเต็มครับ เต็มเหนียว อ่ะเดี๋ยวไปที่รถก่อนเดี๋ยวไปที่รถแล้วก็ขับรถไปเลย ขับรถไปจอดข้างแปลงอ้อยแล้วก็ กลับบ้านไปกินข้าวครับ เอาถังน้ำลงก่อนนี่ผมยังไม่ได้เอาถังน้ำลง สักนิดสักนิดเมื่อวานนี้ นั่นไงฮะเรียบร้อยเลย โอ้แสดงว่าพ่อแกยังไม่ได้เปลี่ยน ใหม่ <laughs> ไม่อยู่ แสดงว่าพ่อแกยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ โอ้น้ำออกตอนเช้า ประมาณนี้แรงประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวไปปิดไว้ก่อน โอ้แสดงว่าแกยังไม่ได้เปลี่ยนท่อให้ซื้อท่อมาให้ใหม่แล้ว เดี๋ยวไปปิดสวิตช์ไปก่อน เปลี่ยนแผนใหม่ละ ไปซื้อกาวมาดีกว่า ไปซื้อกาวดีๆมา ทาแบบตรงข้องอให้มันอยู่อันนี้มันไม่อยู่ครับแรงดันน้ำสูง นี่ขนาดแค่9 โมงเช้านะ ขนาดแค่9 โมงเช้านะครับ ไม่คิดว่า ถ้าเป็นตอนเที่ยงตอนบ่ายมันจะแรงขนาดไหน ท่อมันเอาไม่อยู่ถ้าเราเสียบไว้เฉยๆนะยัดกันไปเฉยๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้ทากาว อันนี้ไม่ได้ทากาวเลยนะครับนี่ยัดไว้อย่างเดียวเลย ครับยัดไว้หมดเลย เนี่ยครับ ยังไม่ได้ทากาวเพราะว่ามันสามารถ เคลื่อนย้ายได้ไงเราอยากจะไปตรงนู้นตรงนี้เราก็แก้ไขได้ง่ายนะครับ แต่แรงดันน้ำมัน ข้องอตรงนี้มันเอาไม่อยู่นะครับ อยากได้ข้องอแบบ45องศามากเลย คือมันจะช่วยลดแรงต้าน แต่มันหาซื้อยากแล้วราคามันแพงด้วย มันก็ไม่แพงนะแต่มันหาซื้อยาก ก็ราคาประมาณกันนะฮะ อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปซื้อกาวมาทำ ใส่ข้องอท่อให้มัน ต้านแรงดันน้ำได้นะครับ โอเคปิดจ็อบเช้านี้นะครับสวัสดียามเช้าครับเจอกันใหม่คลิป ถัดไปนะครับสวัสดีครับ